ขบวนการไร้พุง
และปฏิบัติการ สาม อของเรานี่นะครับเรามาอยู่กันที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยจังหวัดสุพรรณบุรีครับผมซึ่งการมาในครั้งนี้นะครับต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเป็นสูตรเร่งรัดครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าน้องๆทั้งหกคนนะครับซึ่งมาจากแต่ละที่นี่นะครับแหมเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาเอาอะไรติดตัวมาบ้างซึ่งแน่นอนครับไร้พุงอย่างเรานี่นะครับผมเราต้องห้ามกินอะไรที่มันเป็นขนมจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บดังนั้นครับเราจะไปตรวจค้นกันดีกว่าครับว่าน้องๆทั้งหกคนจะมีใครบ้างที่เอาขนมจุ๊บจิ๊บจุ๊บจิ๊บมากินกันบ้างเราไปดูกันแต่ละห้องเลยดีกว่าตามทอมมาเลยครับไป
ภาพที่จะได้เห็นต่อไปนี้อาจจะละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนิดนึงนะครับ แต่ก็เพราะรักนะจุ๊บจุ๊บ
ตรงนี้เลย สองหนึ่งหกห้องของน้อง น้องแก้มใช่ไหมน้องแก้มน้องแก้ม อ้าวแก้มทำอะไรอยู่คะ
ดูทีวีอยู่ค่ะ
ดูทีวีอยู่นะคะขอเข้าไปหน่อยได้ไหมมาปฏิบัติการสามอของเรานี่น้องแก้มได้พก อะไรมาบ้าง ขอดูกระเป๋าหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
ผ้าขนหนูนะครับ
แล้วก็
นี่พกมือถือมาด้วยเหรอ
รองเท้าค่ะ
เอารองเท้ามีขนมไหม มี
ไม่มีค่ะ
ไม่มีจริงเปล่า ชัวร์เปล่ามั่นใจกระเป๋าไปดูไม่มีขนมแน่นะ
มีค่ะ มีค่ะ มีค่ะ
เอา มีขนมอยู่อีกกระเป๋าหนึ่งแหม่ถ้าไม่ถามก็ไม่บอกใช้เปล่า
นี่โอ้โห แม่คุณ
ไม่
เธอเก็บ
อันนี้ขอนะคะ
เธอเก็บไว้
ขอกันอย่างนี้เลยเหรอครับน่าสงสารจัง
มันไม่ได้อะครับเพราะว่าบริการสามอของเรามันไม่ได้จริงๆครับ นะแก้มนะต้องตัดใจนะครับนะครับงั้นพี่ทอมขอยึดขนมสองอันนี้ไว้เลยก็แล้วกันนะมีอะไรอีกไหม
ไม่มีแล้วค่ะ
มั่นใจนะ
มั่นใจ
โอเคถ้าไม่มีแล้วเคลียร์ สวัสดีครับแม่ มีไหม
มี
มีเหรอ
แม่เอาเอาใส่กระเป๋ามาให้
โก้ โก้พกน้ำมันมวยมาด้วย นี่จะไปต่อยมวยที่ไหน นี่คือติดมาจากบ้านใช่ไหมโก้ อันนี้พี่ทอมยึดนะยังมีแอบอีกนี่ ห้องน้องโก้ เคลียร์ น่าจะคุยกับพี่เลี้ยงเดี๋ยวเราพอนะครับ สวัสดีครับโอ้โห กำลังคุยอยู่กับพี่เลี้ยงเลย
ครับ
น้องนำเอากระเป๋ามาให้พี่ทอมดูหน่อยได้ไหมครับ
มันมีอะครับแต่มันมันเหลือ
มาเลยครับเอามาครับมาเราต้องยึดให้หมดครับ ปึ๊บโอ้โห
มันเหลือ
มันเหลือครับนำมันไม่เหลือนำก็ยังเก็บมาครับสองใบเรียบร้อยงั้นห้องของน้องนำเคลียร์ แฮ่ ของคุณพลีมครับพี่เอาเข้าไปได้ไหม
ค่ะ
สารภาพมาซะดีๆว่าเรามีหรือเปล่า
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนเหรอ
ไม่แน่นอน
ไม่แน่นอนงั้นไหนกระเป๋าน้องพรีมครับ
ไม่มี
มาเร็วเอามา
ไม่มี
พี่เอาไปเอาแล้วนะพี่เอาเปิดแล้วนะ หนึ่ง อะไร อะไร ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ หนึ่ง สองสามเอ๊ะ
นั่นแน่นั่นแน่ออกอาการแบบนี้มีพิรุธแน่นอนเลย
เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห แม่เจ้าครับสองอันครับหรือเปล่าโอ้โห
โอ้
มีครับ
อ้าวอ้าวอ้าวอย่างนี้ครับมีการย้อนภาพให้ดูครับนี่ครับ ทำอะไรครับน้องพรีมโอ้โหเห็นจ้าจ้า
ครับรีบครับ
ไม่
พี่เห็นครับ สี่อันครับด้านนี้เรียบร้อยได้ได้
ไม่ไม่มีไม่มีก็ไม่ให้
เดี๋ยว ด้านนี้เรียบร้อยอ้าวยอมกินหมดเลยนะ
อืม
โอเคไหม
อืมโอเค
โอเคนะ
โอ โอเคโอเคโอ
โอเคนะโอเคงั้นห้องน้องพรีมเคลียร์
เหมือนจะจบแล้วแต่น้องพรีมเขาจะทำอะไรครับ
ไปแล้วนะ
อ่านี่แหละที่เอาอันนี้หนูเอาไอ้นู้น
ไปแล้วนะ ไม่ได้ไม่ได้ลูก
โอ้โหจะเอาห่อใหญ่ครับ
ไม่ได้ครับโอ้โห แหมเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
โอเคไม่เป็นไร
โอเค
ต้องตัดใจครับพรีมครับต้องตัดใจอย่างเดียวเลยครับ
ไปแล้วนะ บ๊ายบายบ๊ายบาย
อดทนไว้นะครับพรีมหักห้ามใจให้ได้ครับ
คิดว่าไก่ย่างหนึ่งอกตรงนี้เนี่ยกิโลแคลอรี่จะมากกว่าหรือน้อยกว่าข้าวมันไก่ครับ
น้อยกว่า
ทำไมถึงคิดว่าน้อยกว่า
เพราะว่ามันบอกว่ามันแค่แค่เดียว
มัน มัน น้อยกว่าครับโอ้โห ถูกต้อง
ประกาศข่าวด่วนขบวนการไร้พุงกำลังหาแนวร่วมขบวนการเพียงแค่ส่งจดหมายหรือไปรษณียบัตรแนะนำวิธีไร้พุงของเพื่อนๆหรือคนในครอบครัวแล้วส่งมาที่รายการขบวนการไร้พุงตู้ปนสิบสองกรุงเทพหนึ่งศูนย์สามสองหก วิธีไร้พุงของใครโดนใจทางขบวนการไร้พุงมีเป้เท่ๆและเสื้อลายเก๋ส่งถึงบ้านเลยจ้า
รวมตัวกัน เป็นขบวนการไร้พุงขบวนการไร้พุง